สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกัน เนื่องจากมีสื่อของเวียดนามได้บอกว่าทำไมลาวและไทยถึงมีความคล้ายคลึงกันได้ถึง 80% โดยเขาได้บอกว่าลาวและไทยเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความเชื่อมโยงกันในด้านประวัติศาสตร์ ด้านภาษาและวัฒนธรรมมาอย่างยาวนาน แม้ว่าจะถูกแบ่งแยกด้วยพรมแดน แต่สายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นก็ยังสะท้อนให้เห็นอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ ประเทศลาวมีพื้นที่ประมาณ 236,800 ตารางกิโลเมตร และเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล แต่ก็ยังคงได้รับความอุดมสมบูรณ์จากแม่น้ำโขง ส่วนประเทศไทยมีพื้นที่ใหญ่กว่าลาวประมาณ 2 เท่า มีภูมิประเทศที่หลากหลาย ประกอบด้วยเทือกเขาในภาคเหนือและภาคตะวันตก ที่ราบสูงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ราบลุ่มแม่น้ำในภาคกลาง และคาบสมุทรพร้อมหมู่เกาะในภาคใต้ ประเทศไทยตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพรมแดนติดกับประเทศพม่า ลาว กัมพูชา และมาเลเซีย และมีทะเลอันดามันและอ่าวไทย โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังความคิดเห็นของพวกเขาชาวเวียดนามกันเลย มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า ภรรยาของผมเป็นคนไทย และตอนที่ผมกับภรรยาไปเที่ยวประเทศลาว เธอสามารถสื่อสารกับคนลาวได้เกือบทุกคน บ้านเกิดของแม่เธออยู่ทางภาคอีสานของไทย ที่ออกเสียงว่าอีสาน ดูเหมือนว่าคนกรุงเทพที่พูดภาษาไทยมาตรฐานจะสื่อสารกับคนลาวได้ยากกว่า และคนไทยในเวียดนามก็สามารถสื่อสารกับคนไทยบางคนได้เช่นกัน ซึ่งบางคำก็คล้ายกัน เช่น ตัวเลข คำนาม และคำกริยา ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้กล่าวว่า ไทยลาวก็เหมือนกับรัสเซีย ยูเครน เยอรมัน ดัตช์ เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ อังกฤษ สกอตแลนด์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย พวกเขาสามารถเข้าใจกันได้ผ่านความหมายที่เกือบจะเหมือนกันในภาษาของพวกเขา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าอันที่จริงผู้คนในประเทศไทยหลายคนยังเข้าใจผิด ว่ามีเพียงภาคอีสานเท่านั้นที่เป็นดินแดนของชาวลาว อันที่จริงล้านนาและล้านช้างก็เป็นดินแดนของชาวลาวเช่นกัน แม้ว่าชาวล้านนาจะไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองเป็นลาวก็ตาม ล้านนาเป็นอาณาจักรโบราณที่ตั้งอยู่ในภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าภาษาลาวและภาษาไทยมีความคล้ายคลึงกับสำเนียงเหนือและใต้ของเวียดนาม ความเข้าใจของภาษาลาวอยู่ที่ประมาณ 70% ส่วนที่เหลือขึ้นอยู่กับคำศัพท์ โทนเสียงและการออกเสียงของแต่ละพื้นที่ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคนไทยกับคนลาวมีเชื้อสายไทย เผ่าไทย เผ่านุ้งในเวียดนาม และเผ่าจวนในจีน พวกเขาสามารถพูดคุยกันได้เพราะภาษาของพวกเขามีความคล้ายคลึงกันในหลาย ๆ ด้าน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าในประเทศไทยมีคนลาวมากกว่าในประเทศลาว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าไทยลาวแบ่งแม่น้ำโขงออกเป็นสองส่วน เช่นเดียวกับที่ไดเวียดในสมัยก่อน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยลาวก็เช่นเดียวกับรัสเซียยูเครน เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวกัน โดยถูกแบ่งออกเป็นประเทศที่แยกจากกันตลอดช่วงประวัติศาสตร์ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าทำไมประเทศไทยและลาว ซึ่งมีต้นกำเนิดเดียวกันถึงไม่สามารถรวมเป็นประเทศเดียวกันได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าอีสานก็คือลาว ไทยก็คือสยาม เพิ่งเปลี่ยนสยามเป็นประเทศไทยในปี 1939 ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคนเวียดนามมียีนเดียวกับคนไทย ดังนั้นเวียดนาม ลาว กัมพูชา และไทย จึงมีความรู้สึกดีๆต่อกัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันมีเพื่อนเป็นคนลาว ฉันชวนเขาไปดูหนังไทยในโรงภาพยนตร์ ฉันแปลกใจมากที่พวกเขาดูหนังโดยไม่มีคำบรรยาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าจริงๆ แล้วคนไทยกับคนลาวล้วนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวกัน พวกเขาเข้าใจภาษาของกันและกันประมาณ 60-80% ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าภาษาลาวและภาษาไทยมีความคล้ายคลึงกับภาษานุ่งถึง70%ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าพวกเขาเป็นคนเหมือนกัน แต่เมื่อพูดถึงทัศนคติทางการเมืองพวกเขากลับเกลียดชัง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการพัฒนามากที่สุดใน 3 ประเทศอาเซียน มาเลเซีย สิงคโปร์ และไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าลาวกับไทยก็คล้ายๆฮานอยกับโฮจิมินห์นั่นแหละ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าลาวก็เคยตกเป็นอาณานิคมของสยามและสหภาพโซเวียต การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของลาวเพิ่มเติมจะน่าสนใจยิ่งขึ้น ลาวและไทยไม่ชอบกันเหมือนกับเวียดนามและจีน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันคิดว่าเพลงชาติของประเทศลาวและประเทศไทยก็เหมือนกัน คือเพลงชาติลาวคือเพลงชาติลาว ส่วนเพลงชาติไทยก็คือเพลงชาติไทยซึ่งคล้ายกันมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคนอีสานและคนลาวเป็นพี่น้องกัน เพราะเคยอยู่ในอาณาจักรล้านช้าง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าหวังว่าลาวจะเข้มแข็งและรวมกับภาคอีสานเป็นหนึ่งเดียว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าทั้งสองประเทศนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเขมรแห่งกัมพูชา จนกระทั่งจักรวรรดิเขมรล้มละลาย ทั้งสองประเทศนี้จึงได้สถาปนาขึ้น ภาษาการเขียนและวัฒนธรรมของพวกเขาได้รับอิทธิพลมาจากกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าโลกของไทยแผ่ขยายไปในหลายประเทศ เช่น จีน เมียนมา ลาว เนื่องจากคนไทยอาศัยอยู่ในหลายประเทศ อิทธิพลทางวัฒนธรรมของคนไทยในแต่ละประเทศจึงแตกต่างกันออกไป และความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่า หากมองย้อนกลับไปถึงการอพยพของชาวไทยกระไดจากเหนือจรดใต้ ชาวไทยได้อพยพมาจากตอนใต้ของจีนมายังลาว ปัจจุบันภาษาลาวและภาษาไทยมีความแตกต่างกันอย่างมาก นอกจากพม่าและกัมพูชาแล้ว ภาษาลาวและภาษาไทยต่างก็มีคำยืมคำศัพท์จากภาษาบาลีและสันสกฤตมาใช้ อย่างไรก็ตามในภาษาไทยมีคำที่มีต้นกำเนิดมาจากภาษาเขมรอยู่มาก เนื่องจากภาคกลางของประเทศไทยเคยเป็นพื้นที่ของมอญเขมร หลังจากที่ชาวไทยปกครองดินแดนนี้ชนพื้นเมืองก็เปลี่ยนมาใช้ภาษาไทย ทำให้ภาษาไทยภาคกลางมีความซับซ้อนมากกว่าภาษาอื่นๆ และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนามที่เราได้หยิบยกนำมาแปลให้ทุกคนได้ฟังกัน หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาสร้างความแตกแยกระหว่างประเทศ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอ EP หน้า สวัสดีค่ะ